แก่แล้ว
อุ้ย หล่นแล้วก็มี
<laughs> เอามากินเอามากิน อย่าพูดดังอย่าเช้าอย่าเช้าเหมือนกันเราไม่ใช่ผู้ชำนาญการ
อืม
อืม มันโชคดีจริงคนรีวิวเนี่ยไอคนถ่ายรูปนี่ไม่ค่อยโชคดีเท่าไหร่
อร่อยอ่ะ
ปีนี้ ตอนนี้ก็สวย สามโลแล้วมั้ง ลูกละสามโลสองโลสามโลแล้ว ตอนนี้ลูกสวยเว้ย
นี้เราจะมาพามารีวิวสวนทุเรียนนะคะ โอ้นี่ดูลูกลูกเห็นลูกแบบนี้
สดๆจากต้นเลยเริ่มแก่แล้วเริ่มแก่แล้ว
อุ้ย หล่นแล้วก็มี
<laughs> เอามากินเอามากิน อย่าพูดดังอย่าเช้าอย่าเช้า ขอกินหน่อยนะเท่าแก่แล้วมันหล่นครับต้องใช้กระรอกเจาะ นี่ทุเรียนสดๆจากต้นเลยจ้า
นี่มันสุกแล้วมันจะออกเหลืองๆนิดๆนะคะ
ดกพอใช้ได้ไหมต้นนี้
ก็ไม่เท่าไหร่นะ
นี่ขนาดว่าไม่ค่อยติดนะยี่สิบสามสิบลูกไหนไหนไหนทุเรียนสุกมาลองซิมดิ ลองซิมนี่ลองซิมดิ นี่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 กระรอกเจาะกระรอกเจาะ สุกแล้วสุกแล้วนี่กินกินกิน
สุกแล้วแค่
ตกปุ๊กแตกแล้วนึง ขอกินหน่อยขอกินหน่อยจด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 
ว้าว
จดจดจากต้น ไหนไหนลองชิมให้ดูหน่อย <laughs>
มันเพพันธุ์อะไรนี่
ไม่รู้เหมือนกันเราไม่ใช่ผู้ชำนาญการ
อืม
อืม มันโชคดีจริงคนรีวิวเนี่ยไอคนถ่ายรูปนี่ไม่ค่อยโชคดีเท่าไหร่
อร่อยอ่ะ
ปีนี้
อืม
เขาว่าพันธุ์นี้มันหวานนะ
ไหนกิน อืม
พันธุ์นี้มันหวาน อืม
อืม
ปีมันได้อารมณ์อ่ะ กินทุเรียนสดๆจากต้น ว้าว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  โอเคโอเค มีความสุขเล็กน้อยถึงปานกลาง
อันนี้มันก็เริ่ม
กินก่อนกินก่อน ฮะ
อันนี้มันก็เริ่มสุกแล้วนะ
ไม่รู้สิเราไม่ชำนาญ
อืม ตามันเหลืองๆอ่ะตามันตีตี
เขาคนเป็นเขาจะเคาะดูปุ๊ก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 
เหมือนตามันตี
สัก ไอ้ต้นเดือนหน้าก็เก็บได้แล้วมั้ง เริ่มแก่แล้ว อ่ะพอครับผม ไปแย่งกินทุเรียนกัน ต้นนี้ไม่ดก ลูกไม่ติด แต่ก็ไม่เล็กนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าผมไม่เล็กนะครับ บางต้นก็ดกบางต้นก็ไม่ดก ก็ยังพอมีอยู่ ลุ้นปีหน้าคาดว่าจะดกกว่านี้ ต้นนี้เล็กพริกขี้หนู ต้นไม่ใหญ่แต่ลูกนี้แน่นนะ อ้าวโหอลังการครับ นับเอาเลยครับนับตังค์ได้เลย ทำงานเพลิน นี่ต้นนี้ก็พอแค่นได้ ดกอยู่ ก็พอชื่นใจอยู่ ต้นนู้นก็มีแต่ไม่ดกเท่าไหร่ ดกๆใหญ่ๆก็มี ไม่ได้มีแต่ลูกเล็กๆนะ ลูกต้นนี้ก็หลายลูกอยู่ลูกใหญ่ๆ ต้นนี้ก็สวย ต้นนี้ก็สวย สามโลแล้วมั้ง ลูกละสามโลสองโลสามโลแล้ว ต้นนี้ลูกสวยเว้ย ต้นเดียวนี้ก็หลายพันแล้วมั้ง สองสี่หกแปดสิบ สิบเอ็ดลูกลูกละสามโลก็สามสิบโลไปแล้ว ถ้าดกเต็มต้น ทุกกิ่งแบบนี้นะ รวยมีแต่รวยกับรวยเท่าแก่สวนเรียน นี่มันติดไม่ทุกต้น บางต้นก็ติดบางต้นก็ไม่ติด นี่ถ้าอย่างนี้ทุกต้นนะ รวยครับรวยมีแต่รวยกับรวย สองสี่หก แปดสิบสิบสอง สิบสี่สิบหกสิบแปด ยี่สิบกว่าลูก ลูกละสามโล เฉลี่ย ต้นหนึ่งหกสิบโล โลร้อยกว่าบาทหกเจ็ดพัน ไม่ต่ำจากต้นละห้าหกพันอย่างนั้น ปัดจิโถ นี่ขนาดไม่ติดนะเนี่ย ทั้งหมดของเจ้านี้มี ห้าร้อยหกร้อยต้น ถ้าลองคูณดู <laughs> ถ้ามันเต็มเป็นหมากเป็นผลให้เต็มที่ทุกต้นจะขนาดไหน ต้นนี้ต้นใหญ่หน่อย ลูกดกใช้ได้ ราวสามสิบลูก ต้นเดียวนี้ก็เป็นหมื่นละ ชื่นอกชื่นใจ อืมเพลินเพลินเพลิน ภาษาลาวเขาว่าหอยตุ้งตู้ตุ้งต้นอยู่พี่น้องเอ้ย หมากทุเรียนหมากทุเรียน หอยตรงต้นอยู่ในบางแน่นี่ สู้ใต้ไส้นี่ เงินทั้งนั้น นี่ ต้นดกมันก็ดกนะ ต้นติดมันก็ติดอยู่ ถ้าได้แบบนี้ทุกต้นนะพี่น้องเอ้ย ไม่อยากสิเว้าไม่อยากสิเว้า ไม่อยากอีแรง แต่ช่างอ่อนแต่ช่างอ่อน ขักแทะ ต้นนี้ก็บ่ธรรมดา มีทุกงาทุกกิ่ง สำนี่ก็ผลึกแล้วนี่ ทำได้วันนี้ทุกต้นกว่า